ทุกคนครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับไม่งั้นผมจะกลายเป็นแกะย่างจากมนุษย์หมาป่า
นี่แกฉันจะนี่
เอออย่าฮ่าทุกคนครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่กดไลค์คลิปนี้ผมกลายเป็นแกะใส่ลุงแล้วก็มีดาวเทพเจ้าตายซ้ำมนุษย์หมาป่าตูม
เซนครับ Official
เฮ้ยเจ้าหนู
อ่ะครับ
มาเลยจะส่งมาเลยส่งแกะมาให้ฉัน
ฮะ
ตัวหนึ่ง
อ่ะคุณหมาป่าครับคุณสัญญานะครับว่าถ้าผมส่งแกะให้คุณหนึ่งตัวที่ดีที่สุดคุณจะไม่มาทำลายหมู่บ้านเรา
เออฉันสัญญา
เอา
ส่งมา
เอาได้ได้ครับอย่าอย่าดูผมเลยเดี๋ยวผมจะเอาแกะที่ดีที่สุดมาให้นะครับคุณหมาป่า
ดีมากให้ไวให้ไว
อ่ะครับครับครับเฮ้ย คนคนเลี้ยงแกะเขากำลังจะนำพวกเราตัวใดตัวหนึ่งไปให้หมาป่าแน่เลย แต่ว่าตัวนั้นต้องไม่ใช่เป็นเราโอเครีบหนีดีกว่าเราอาจจะเป็นแกะที่ดีที่สุดก็ได้เราต้องรีบหนีโอเคโอเครีบก่อนรีบก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอเคต่อบล็อกโอเคตรงนี้รีบหนีไปแล้ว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 
เฮ้ยเจ้าหนูไอ้แกมันหนีไปแล้วอย่างนั้นฉันตามไปจับเองนะ
อ่ะอ่ะมันหนีไปได้ไงอ่ะไปฝากด้วยนะครับคุณหมาป่ากินได้เลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะ เฮ้ยแกจะหนีไปไหนมาฉันกินซะดี
เฮ้ย เออไม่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 อย่ากินผมเลยเฮ้ยข้างหน้ามีบ้านอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบก่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่าอย่าอย่าตามผมอย่าตามผมเฮ้ยคุณหมาป่าอย่าตามผมครับไปไปกินคนอื่นในคอกไม่ได้หรอ
แกจะหนีไปไหน ให้ฉันกินซะดี
เอ้ยเอ้ยต้องวิ่งเฮ้ยวิ่งเข้าบ้านดีกว่าเฮ้ยแกะดินโอเคต้องรีบเข้าไปข้างในเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาอ้าววิ่งแล้ว
มา นี่
เฮ้ยอย่าตามมาด้วยเฮ้ยเข้าบ้านก่อนชึบปิดก่อนเฮ้ยเฮ้ยล็อกประตูก่อนชึบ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 เรียบร้อยเข้าไม่ได้สิ เฮ้ยโอเคเฮ้ยในกล่องในกล่องมีอะไรไหมเนี่ยดาบแคคตัสดาบกระบองเพชรแล้วก็มีชุดแกะด้วยเฮ้ยชุดแกะน่ารักมากเลยใส่ก่อนเดี๋ยวมันอยู่ไหมดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยยังอยู่เฮ้ยยังอยู่ด้วยโอเคอุ้ยหิวข้าวอ่ะเอาข้าวไป
เปิดประตู
เอาข้าวไปกินหน่อยเอ้ยไม่เปิดหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเสียงประตูมันพยายามมันพยายามจะพังบ้านเราโอเครีบรีบเข้าไปก่อน ติดอะไรวะเนี่ยโอ้ยติดทุบเลยแล้วกันโอ้ติดไอ้นี่อีกโอ้ตัวใหญ่เกินเฮ้ยโอ้เฮ้ยในนี้มีแกะเต็มหมดเลยทำไมแกะพวกนี้ยืนนิ่งกันหมดเลยอะเหมือนโดนสตาร์ฟเลยอะ อะไรเนี่ยนี่มีเขียนว่าถ้าเป็นแกะจำเป็นต้องลงขึ้นก่อนไม่ได้หรอเอาลงก็ได้อะลงก็ได้โอ้ก่อนลงได้ตัวอัดแน่แทบแทบตายเอ้ยมีป้ายเขียนด้วยคำถามแกะธรรมดาต้องสีอะไรคนดูช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับแกะธรรมดาต้องสีอะไรหรอ ไม่มีสี สีน้ำตาลแล้วก็สีขาวครับทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยครับประตูหนึ่งสองสามอันไหนดีฮะอย่าลืมแท็กเวลานะครับเขามี spawn point ด้วยโอเคเฮ้ยแกะไม่มีสีก็ดีนี่ลองแกะไม่มีสีอ้า เฮ้ยเฮ้ยต้องเป็นแกะสีขาวใช่ไหมเนี่ย โอเคเข้าไปแล้วเอ้ยถูกเฉยว่ะเอาติดเอาตัวใหญ่เกินติดโอเคได้ละคำถามแกะต้องกินอะไรเป็นประจำคนดูช่วยคอมเมนต์ได้นะครับกินข้าวและหญ้ากินตูเฮ้ย ใช่ครับเปิดประตู มันมาแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยรีบไปดีกว่ากินตูคืออะไรกินตู กินแกะแกะกันกินกันเองก็ไม่ได้แล้วกินตู่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนใครรู้ เสียงรู้สึกว่ามีเสียงคนอยู่ข้างบนรีบไปดีกว่าน่าจะเป็นหมาป่าได้เลยกินข้าวแล้วย่าชัวร์ใช่ไหมทุกคนใช่ไหมตอบว่าใช่ไม่ใช่รีบไปก่อนชึบไปเข้าไปอ่ะตัวเอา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 เร็วๆรีบเข้าไปเอ้ยเร็วๆเดี๋ยวมันมาโอเคได้เข้าได้แล้วเฮ้ยในนี้มีกล่องด้วย เฮ้ยเฮ้ย มีเป็นดาบไม้โทรศัพท์ แล้วก็เป็นบัตรผ่านเข้าประตูเหล็กเหรอโอเคเก็บไม้หมดเลยแล้วกันอ่ะเก็บหญ้ามาด้วยเก็บเก็บเก็บข้าวมาด้วยโอเคแล้วก็มีอันอันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ยขอวางก่อน อ๋อโอ้มันเป็นที่กินน้ำนี่หว่าไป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 รีบไปดีกว่าเฮ้ยรีบไปที่นี่ต่อเออต้องอ๋อต้องไปที่เดิมใช่ไหมเนี่ยขอมันไม่อยู่แล้วกันชึบโอเคเราออกมาได้แล้วเฮ้ยหมาป่ามันอยู่ไหนเฮ้ยเสียงใครอะเอ้ยเอ้ยเจ้าเจ้าหมาป่าเออไปแล้ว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 
มาแก ฉันกินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันนี่มันไอ้นี่นี่หว่านี่มันแกะเฮ้ยไปหาแกะก่อน
มาให้ฉันกินสักที
แกะเหล็กแกะเหล็กโอ้ยอย่าเข้ามาด้วยเฮ้ยดาบกระบองเพชรต้องตีมันอย่าเอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาด้วยฮ่าแกกลัวกระบองเพชรเลยนะนี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาผ่านประตูใช่ป่ะผ่าน
เยี่ย ถ้าฉันจับแกได้แกโดนฉันแน่
เฮ้ยเฮ้ยมาผ่านชึบปิดด้วยชึบเรียบร้อย
เปิด
ฮ่า ฉันไม่เปิดหรอกเฮ้ยบัตรผ่านที่ใช้ได้ด้วยโอเคปิดเฮ้ยเราต้องเก็บไว้ดิเอาไว้ออกเราต้องโดดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเนี่ยชึบหนึ่งทีสองทีสามทีแล้วก็ชึบลงมาข้างล่างสวยตรงนี้ต่อโอเคระวังตีหัวด้วยนะชึบแล้วก็ตรงนี้สวยงามไปต่อเรื่อยๆชิวๆสวยงามโอเคกระโดดชึบหนึ่งที สองที สามทีสี่ทีสวยห้าทีสวยงามเฮ้ยขอเจ้าเอามีประตูด้วยอะไรวะเนี่ยเอา เอาไปทางนู้นดีกว่า ขวาซ้ายดีเอาทางไหนวะเนี่ยเอางงหมดแล้วเอาเอาเมื่อกี้เรามาทางไหนเลี้ยวขวาเฮ้ยนี่ห้องกระจกเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูเฮ้ยขอเข้าไปหน่อยเฮ้ยโอ้ยเขายากจังชึบโอ้ยโอ้ยทุบเลยละกันเกะกะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาดักโอเคโอเคได้ละเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีลูกดอกแล้วก็มีหน้ากากด้วยใส่หน้ากากก่อนหน้ากากเออชนเผ่าหน้ากากชนเผ่าใส่แล้วมีความไวในการในการขุดเหรอมีลูกดอกด้วยนี่ไงเฮ้ย ลูกดอกเก็บไว้ก็ดีนะโอเคจะเข้าประตูอ่ะโอเคสวยงามเฮ้ยเปิดเข้าไป เข้าไปชึบเฮ้ยเขายากจังอ่ะโอ้เราตัวใหญ่เกินใช่ไหมเนี่ยอ๋อนี่ทางตันอีกทางอ่ะทางทางทางแรกเอ้ยนี่ทางแรกนี่ไงชึบเอาตันตันเฉยเลยโอ้ยโอ้ยงงไปหมดแล้วทางไหนเอ้ยไม่กี้ไม่กี้ไม่กี้นี่ไงตายแล้วชึบเข้าไปสวยงามฮะเรานี่เป็นแกะที่ฉลาดมากเลยใช่ไหมครับคนดูเฮ้ยชึบออกไปสวยงามครับเอาลงไม่ได้เอาเอาต้องต้องยัดต้องยัดต้องยัดตัวเองลงไปเฮ้ย เฮ้ยข้างล่างมีเฮ้ยมีหมีพี่หมี พี่หมียักษ์เฮ้ยอื่นข้างล่างมันมีอะไรด้วยพี่หมีไม่กินเราใช่ไหมครับพี่หมีพี่หมีครับพี่หมีฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยพี่หมีพี่หมีอ่ะพี่หมีโอ้ยพี่หมีพี่หมีเราคุยกันได้ครับพี่หมีไอ้โอ้ยพี่หมีตีผมอย่ากัดผมเลยเรื่องผมหรือเสียวใจเรื่องผมน้อยโอ้ยพี่หมีโอ้ยพี่หมีกัดพี่หมีกัดโอ้ยอย่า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 พี่หมีโอ้ยโอ้ยมาดิพี่หมีคิดว่าห้าวเหรอพี่หมีมาดิแกะไม่กลัวหรอกนะเอาลูกดอกไปกินนี่ไง เนี่ยติดพิษไปดิลูกดอกยาพิษนี่แน่พี่หมีมาดินี่นี่นี่ลูกดอกติดยาพิษนี่แน่พี่หมีห้าเจ็บสี่พี่หมี damage เท่าไหร่วะเนี่ยไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้มันมียาพิษนี่แน่ลูกดอกปักยาพิษนี่พี่หมีมาดิพี่หมีอ๋อพี่หมีนี่แน่นี่แน่ยิงพี่หมีเอ้ยเอาดิฮ่าผมต้องจัดการเจ้าเจ้าตัวนี้ได้เลยพี่หมี damage ดาบก็มีอยู่นะแต่มันเบามากเลยนี่แน่ นี่แน่ มาดิพี่หมีถึกยังอ่ะนี่ไงเอาดาบไล่ตีเลยแกหวดบอกเลยแกหวดตียาพิษไปพี่หมี ตียาพิษไปก่อนนี่แน่ตียาพิษไปมาดิมาดินี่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 พี่หมีมาดิเอ้ยแกตีพี่หมีเอ้าเฮ้ยพี่หมีดับปุ่มมาด้วยทุกคนไปเดี๋ยวแกจะเปิดประตูต่อครับทุกคนครับผมจะเปิดประตูชึบเรียบร้อยสวยงามโอ้ติดอีกแล้วโอ้ยกว่าจะลงได้ชึบโอเคถึงแล้วเอ้ยเสียงอะไรอ่ะทุกคน เฮ้ยเสียงเหมือนเลเซอร์เลยอุ้ยแกต้องผ่านเลเซอร์ใช่ไหมเนี่ยโอ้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 ยเฮ้ยชึบเฮ้ยโดดข้ามเลเซอร์สวยงามเฮ้ยนั่นมาอะไรวะน่ะใครเรื่องแสงไม่รู้แต่ทีนี้อุ้ย อันนี้มีเพชรด้วยทุกคน สวยงามครับ ชึบโอ้ยโอ้ยเลเซอร์เลเซอร์โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 แขนเจ็บมากเฮ้ยโอ้ยชึบโดดไปโดดไปสวยงามโดดโดดโดดโอ้ยอุ้ยเลเซอร์เลเซอร์รีบไปรีบไปรีบโดดรีบโดดผ่านเลเซอร์ไปได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกว่าจะผ่านมาได้เลเซอร์ โอ้ยเกือบไม่ดีแล้วเดี๋ยวว่าดีนะว่าชุดแกะเราโหดอะ ไปใส่ชุดแกะก่อนแล้วกันไปต่อครับจุ๊บโอ้ยอุ้ยผ่านผ่านผ่านอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่เป็นดาบ diamond แล้วก็เป็นเพชรแล้วก็เพชรแล้วก็เพชรแล้วก็เพชรว้าวสวยงามเลยเพชรสองนี้ไว้ทำอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ต้องกลับไปก่อนโอเคไปต่อแล้วก็โดดชึบสวยงามครับโดดครับสวยครับสวยครับสวยครับโดดโอ้เอออะไรก็ล่วงเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตเลือดเราทำไมหัวใจเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วอ่ะทุกคนเฮ้ยเลือดเราเยอะขึ้นแล้วสงสัยเป็นเพราะว่าเราแข็งแกร่งแน่เลยอ่ะทุกคนน่าจะใช่แหละโอเคเอาบัตรผ่านมานี่แล้วก็เปิดตู้ ชึบเรียบร้อยสวยงามครับโอเคถูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหมาป่าอีกแล้วนี่เอาเอา
แกจะหนีไปไหนแก
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเป็นดาบ diamond แล้วกันตีทีนึงนี่แน่ทีนึงแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว
เอามาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้ มาให้ฉันกิน
ฉันวิ่งแล้ววิ่งแล้วอย่านะเจ้าหมาป่าอย่าเข้ามา
มาให้ฉันกินแกเดี๋ยวนี้
อย่าเฮ้ยตรงนั้นมีบ้านเพชรเราต้องไปบ้านเพชรไปบ้านเพชรให้ได้เลยเฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย
มานี่จะหนีไปไหน
อย่าเข้ามา โอ้ยวิ่งก่อนนี่ไงเจอแล้วไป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 แล้ว
เอาแก
เฮ้ยว่าขี่เรือเป็นสีกากกันดิแกน่ะไว้กระจอกโอเคทุกคนเข้าบ้านหลังนี้ดีกว่าเฮ้ยเข้าบ้านหลังนี้นี่ไง ชึบโอเคไปขึ้นไปเฮ้ย
รอฉันด้วย
เฮ้ยเอาทำไมเปิดประตูไม่ได้อะหรือว่าต้องใช้เพชรในมือที่เรามีอยู่สองอันนี้อ่ะลองใช้ดูหนึ่ง
แกเสียฉันแน่
สอง สามชึบโอเคได้แล้วเฮ้ยแสดงว่าเอ้ยเฮ้ยพี่เสืออย่าพึ่งพี่เสือน้องแกะแกะไม่ไหวแล้วพี่เสืออย่าพึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปดึงไปดึงโอ้ยเฮ้ย
แก
เออมองอะไรหน้าฉันหน้าฉันเหมือนพ่อแกเลยไงเอานี่ไปกินลูกดอกยาพิษนี่แน่
มานี่ เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า
นี่แน่ นี่แน่เอาไปกินเอาไปกินเออเออ
ยิงไม่โดนกระจอกจัง
นี่ไงโดนไปสิไปไกลเลยแกน่ะพี่เสืออย่าเพิ่งพี่เสือผมขอพี่เสือไปดีพี่เสือผมต้องฆ่าพี่เสือสินะนี่ดาบในมือแล้วกันถือดาบแล้วนี่แน่มาดิโอ้ยพี่เสือตีโคตรเจ็บเลย นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะเอาไปกินเอาไปกินโอ้ยแรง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 จะตายจะตายออกก่อนออกก่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหมาป่าไปไหนวะ
แก แก
เฮ้ยอยู่อีกอ่ะนี่ นี่อ่ะ
เอ้ย
นี่อ่ะนี่อ่ะเอาไปกิน
แกออกมาเลยแล้วก็ฉันจะฆ่าแกแน่
โอ้ยโอเค ต้องต้องกำหมัดต่อยพี่เสือมาดิพี่เสือมาดิมาดิพี่เสือมาดิเออมาดิพี่เสือมาดิพี่เสือมาดิพี่เสือพี่เสือเจ็บไหมแต่ไม่รู้แต่แกเจ็บมากตอนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยเอออย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามามันเป็นอะไรวะเจ้าหมาป่า
แก
เอ้ยอยู่อีกอ่ะนี่อ่ะ
เอ้ย
นี่อ่ะอยู่อีกอ่ะ นี่โดนไปดิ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 เจ็บสิแกโถ่พี่เสือเลือดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แก
เออพี่เสือ เออขอตีหน่อยขอตีหน่อยเออมาดิพี่เสือมาดิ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 พี่เสือว้าอ่า นี่อ่ะมาดิมาดิเมื่อแกตายฮะเสือพี่เสือฮะเมื่อไหร่แกจะตายมาดิมาดิ มาดิ มาดิ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกูจะตายแล้วฮู้ฮู้เลือดสองหัวใจเอ้ยเจ้าหมาป่าไปไหนวะโอเคมันคงไม่มาหรอกถ้ามาเราโดนหมาป่าธนูใส่มันแน่เดี๋ยวเราเลื่อนรีก่อนเดี๋ยวไปกลับตีพี่เสือใหม่ พี่เสือ มาดิ เอ้ยเออโอ้ยกว่าจะตีได้พี่เสือขอตีหน่อยนี่ไงพี่เสือตายสักทีปิดปิดตู้เซฟปิดตู้เซฟเอาเพชรปิดนี่แน่เรียบร้อย เฮ้ยได้อะไรมาพี่เสือให้อะไรมาน่ะให้ปูมาอีกแล้ว เฮ้ยมีเป็นสายลุงด้วยโคตรเท่ชึบ เฮ้ยนี่มันพระเจ้าพระเจ้าแก่ปะเนี่ยครับฮัลโหล สวัสดีครับผม
เอ๊ะไอ้แกเป็นใครอ่ะ
เออพอดีว่าผมคือแกะครับตอนนี้ผมเพิ่งหนีจากหมาป่ามาครับทุกสวัสดีครับลุงเออคุณคุณคุณแกะเทพเจ้า
อ่ะแล้วเสือข้างนอกอ่ะ
เสือข้างนอกผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ
เอ๊ะเอาจริงดิอ้าวขอบคุณมากเลยนะฉันออกจากที่นี่ไม่ได้นะเพราะมันมีเสือไงล่ะ
เอาเหรอครับเนี่ยแสดงว่าผมเชื่อคุณใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วนะฉันคือเทพเจ้าแกะสายรุ้งอ่ะเอาเป็นว่านะฉันมีของตอบแทนให้ในกล่องเอาไปเลยแล้วก็พาฉันออกไปจากที่นี่ด้วย
เออได้เลยครับผมของในกล่องคืออะไรอ่ะ เออยาเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดคืออะไรฮะเนี่ย
เอ๊ะมันคือยาที่ทำให้แกนะจะกลายเป็นแกะสายรุ้งโคตรเทพยังไงล่ะแล้วมันจะกลายมาป่าซะ
ได้เหรอครับเนี่ย
เนี่ยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอาไปเลย
ขอบคุณครับหุยได้ยาเทพซ่าศูนย์เจ็ดแล้วเหรอไหนลองกินดูมีเสื้อกอดด้วย
เอ๊ะเอาไปเลยเสื้อเกราะสายรุ้ง
ได้เลยครับเออใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วไม่มีรองเท้าอ๋อรองเท้ามี
มีแน่นอนเดี๋ยวฉันให้แล้ว
โอเคแล้วก็ใส่เป็นดาบหูมีดาบใส่ลุงด้วยโอเคมีกอดด้วยใส่กอดไว้ด้วยอะไว้ข้างนึงแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองกินยานะครับ
เอ๊ะกินได้เลย
ยาเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดลองกินดู เออ เฮ้ยเฮ้ยที่ผมแปลงร่างเป็นแกะสัตว์รู้ยังครับ
เอ๊ะไหนอ่ะแกแกลองมองตัวเองดูสิ
ไหนครับเฮ้ยตอนนี้ผมเป็นแกะสายรุ้งแล้วทุกคน
เอ๊ะนั่นแหละนะอ่ะเอาไปจัดการหมาป่าดูสินะถือดาบด้วยโคตรเท่เลยดาบอ่ะจะบอกให้
เฮ้ยแล้วผมจะมีพลังอะไรครับเนี่ย
พลังระเบิดลองไปเล่นดูนะ
พลังระเบิดเหรอได้เลยเจ้าหมาป่าฉันมาจัดการแกแล้วเจ้าหมาป่าอยู่ไหนเจ้าหมาป่าฉันมาแล้ว
แกเปลี่ยนไปจนฉันจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
ฉันน่ะคือแกที่แกตามหายังไงล่ะพร้อมหรือยังนี่
เฮ้ย
นี่อ่ะ
แกโอ้ย
อันนี้แค่พลังเล่นๆนะทุกคนดู
เนื้อแกเนี่ยน่าจะอร่อยขึ้นน่าจะเข้าไกลแกได้แล้วก็
แน่นอน
มาดิ
หนึ่งสองสาม อย่านี่ เอ้านี่ฉันใช้ดาบแค่ทีเดียวนะเนี่ยแกตายแล้วเหรอเนี่ยโธ่คนกระจอกเลยเจ้าหมาป่าขอบคุณมากนะครับคุณแก่เทพเจ้าสายลุงเทพเจ้าศูนย์เจ็ดเฮ้ยโอเคเอางั้นนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปช่วยทุกคนคิดว่าผมควรกลับไปช่วยแกะเพื่อนแกะในเล้าดีไหมครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมจะลองกลับไปช่วยดูนะว่าช่วยช่วยดีหรือเปล่า